ข้าวผัดไข่ของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เสิร์ฟกับพริกน้ำปลา โอ้ยอร่อยเลยค่ะ ทานตอนร้อนๆสุดยอดเลยค่ะ สวัสดีค่ะ มาค่ะทุกคนมาทำอาหารกันค่ะ เมนูวันนี้นะคะ นั่นก็คือ ข้าวผัดไข่ใส่แฮมค่ะ ก่อนอื่นตั้งกระทะใส่น้ำมันเอากระเทียมไปไปเจียวให้หอมๆก่อนนะคะ หลังจากนั้นเอาไข่ลงไปเลยค่ะ หลังจากที่เราเอาไข่ลงไปผัดแล้วนะคะ เราก็ใส่แครอทกับหอมหัวใหญ่ลงไปนะคะ แครอทกับหอมหัวใหญ่นี่เราจะใส่ก่อนข้าวหรือหลังข้าวก็ได้ค่ะ ต่อไปใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ข้าวนี้จะเป็นข้าวเย็นนะคะ ข้าวเย็นที่เราหุงไว้เมื่อเช้านี้ค่ะ หลังจากนั้นโคเลโคเลเลยค่ะ อุ๊ย ไข่กระโดด เออ ต่อไปเรามาปรุงรสชาติเลยค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่น้ำตาลค่ะ และรสดีค่ะ หลังจากนั้นโคเลโคเลเลยค่ะ ถ้าใครอยากให้มีสีสันกว่านี้นิดนึง ใส่ซีอิ๊วดำหวานด้วยก็ได้ค่ะ แต่ของเราไม่ใส่ค่ะ ต่อไปเรามาใส่นี่เลยค่ะ มะเขือเทศหั่นเต๋าค่ะ พริกไทยดำค่ะ หลังจากนั้นก็โคเลโคเลอีกค่ะ ข้าวเรียงเม็ดสวยเชียว ข้าวไม่แตกด้วย ถ้าถ้าใช้ข้าวหุงสุกใหม่ๆนะคะ เม็ดจะไม่สวยค่ะ เวลาเราผัดแล้วเม็ดจะแตกค่ะ ลืมใส่แฮมค่ะ แฮมใส่ที่หลังก็ได้ค่ะ เพราะว่าแฮมสุกแล้วค่ะ ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ แฮมเยอะ หลังจากนั้นก็โคเลโคเลเลยค่ะ ข้าวผัดของเราสีสันน่าทานมากค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ใส่ต้นหอมลงไปค่ะ หลังจากนั้นโคเลโคเลเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดของเราอุ้ยสีสันน่าทานมากค่ะทุกคน ทานตอนร้อนๆเนี่ยอร่อยเลยค่ะ ข้าวผัดไข่ของเราก็สุกเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ เสิร์ฟกับพริกน้ำปลา โอ้ยอร่อยเลยค่ะ ทานตอนร้อนๆสุดยอดเลยค่ะ โอ้ยสีสันน่าทานมากเลยค่ะ